โบราณเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 12 อำเภอค่ะเป็นตัวแทนของแต่
น้องขวัญ
เป็นบ้านหลังใหญ่เลยค่ะบ้านหลังน้อยๆคือกระต๊อบน้อยแบบนี้
กาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ขึ้นมาแล้วก็
วันที่ 23 ธันวา
ท่านก็ได้ผ่านขึ้นไปทาง
63 นะครับที่
เชิงเขาครับใกล้เชิงเขา
ศูนย์พัฒนาที่ดินนะครับก็จัดงานวันดินโลกขึ้นนะครับ
ที่ สะพานครับ แล้วก็เวลา 19 นาฬิกา
การจัดนิทรรศการ
4-5 ฐานนะครับ ทั้งบัตรดินดีทั้งอะไรที่
ที่ศูนย์พัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับวันนี้กระทรวงเกษตร
บัตรดินดีนี้จะมี QR code
ก็มีการจัดนิทรรศการ
3จุดนะครับซึ่งจะมีข้อมูลดิน
ขึ้นที่นี่นะครับ
นะแนะนำการจัดการดินของเจ้าของแปลงแล้วก็
เนื่องในวันดินโลกนะครับวันที่ 5 ธันวาคมวัน
อธิบายชุดดินอธิบาย ความรู้เรื่องดินอะไรทั้งหมดนะฮะเพื่อที่จะเป็น
ชาติวันพ่อแห่งชาติแล้วก็วันดินโลกด้วยนะครับ
ประโยชน์ในการเพาะปลูกของเกษตรกร
ทาง
ลดต้นทุนการผลิตครับ
กระทรวงเกษตรก็มาจัดเอาวันนี้นะครับ
อันนี้ทดสอบธาตุอาหารครับ
เปิดงานท่านผู้ว่าไกรสรไกรฉลาด
ความอุดมสมบูรณ์ทดสอบธาตุอาหารครับ
ครับท่านก็เปิดงาน มีหมอดินมาร่วมงานนะครับ นี่ก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของ
อันนี้วัดค่า pH ครับความเป็นกรดเป็นด่างของดินฮะ
ดินนะครับมีฐานต่างๆจำนวนมากนะครับ
ซึ่งหมอดินเราสามารถดำเนินการในพื้นที่ได้ครับเรามีชุดดินให้ชุดเคลื่อนที่ให้ครับ ตรงนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันครับ ซึ่งก็ เชิญครับ เชิญท่านหมอครับผม
ครับ ตอนนี้มาถึง ฐานของหมอดิน อย่างที่ท่านผู้ว่าพูดนะครับเป็นหมอดินต้องรู้จักกับดินเพราะหมอดินก็คือเป็นหมอที่รักษาดิน
เรียนรู้บัตร ดินดีวิเคราะห์ดิน
ฉะนั้น ทางของพัฒนาที่ดินมีสารเร่งต่างๆส่งให้กับของหมอดินอยู่แล้วแต่เราไม่ทำตัวนี้แต่ผมในฐานะผู้พัฒนาของกรมปุ๋ย ตัวนี้ของกรมปุ๋ยจะใช้ ตั้งแต่พร1 2 3 6นี้ เราเริ่มใช้ อันนี้พอ1สารเร่งตัวนี้จะเป็นทำปุ๋ยหมักครับ นี่เป็นพร3พร3นี่เป็นทำเชื้อโคดมา เป็นเชื้อรา อันนี้ คนเน่าล้างเน่าแบบนี้ครับไปทำผสมกับของปุ๋ยหมักก็ได้ แต่ถ้าเป็นของกรมส่งเสริมมันจะเป็นขวด คนเน่านี่ได้หมดพวกที่ไปอีกไปโกใช้ได้หมดนะครับ
LDD Mobile Application มีแอปพลิเคชันเลย
แต่ตัวนี้ของพดสเนี่ยทำ
อันนี้เป็นเหมือนรูปแปลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีแอปพลิเคชันการบริหารจัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
LDD Mobile Application
งานของกลุ่มตำรวจครับที่สำนักงานพัฒนาที่
LDD ซอยไกลสารสนเทศดิน
ก็
และก็ข้อมูลการใช้ปุ๋ย
ศาสตร์พัฒนานครพนมครับด้วยงาน
เป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มีการรายงานผลวิเคราะห์ตัวอย่างดินน้ำปุ๋ย
ครับพัฒนาครับ ครับ
รายงาน ปุ๋ยรายแปลงนะครับ กดดูรู้ดินระบบการบริหารข้อมูลสารสนเทศทรัพยากรดิน ในระดับจังหวัดเคล็ดลับหมอดินนะครับ นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วย
ตรวจสอบ
สนับสนุนเกษตรกรนะครับ อันนี้เป็นฐานเรียนรู้ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ก็เป็น ให้เป็นการทำปุ๋ยหมักนะครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าครับ
ทางหอหนึ่งก็ดี มันมี
วันนี้
เป็นที่ผู้ว่า
ฝั่งนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะกลุ่มผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรค่ะ พวกเราสาวๆแม่บ้านปรบมือให้ท่านผู้ว่าเลยค่ะ
มา อธิบายนะครับ อาจารย์ ฟังเราว่าเนี่ยพี่น้อง ครับอันนี้คือถ่านไบโอชานะครับ อันนี้คือจากไม้ไผ่ เรือไฟที่ทีมเราไปลื้อนะครับ เป็นลำอำเภอปาปากลำเดียวที่ไม่เผาพวกเราวิสาหกิจ กับบัวนครพนมวิทยาลัยการบิน ก็ไปลื้อมา แล้วก็มาผลิตเป็นไบโอชา ส่วนหนึ่งก็ไปเฮ็ดแค่ปลูกผักโต๊ะปลูกผักเฮ็ดข้างบักอือบักต้นแล้วเฮ็ดเหล้าเกาเหล้าไก่เหล้าหมู ที่เหลือเศษมันก็มาเผาเป็นไบโอชา ก็เลยว่าปีต่อไปเฮาจะบ่เผา เรือไฟเนาะคอยกันมาเลยเอามาให้เกิดประโยชน์แบบนี้คืนชีวิตให้แผ่นดิน นะครับ ก็เลยว่าเรือลำนี้เรืออำเภอปากที่เราเรือกันมีกลุ่มวิสาหกิจหนองบัว วิทยาลัยการบินนานาชาตินะแล้วก็คณะ ศิลปศาสตร์เอานักเรียนมาช่วยนะก็ได้แค่นี้แหละครับ ตอนนี้กำลังเผาอยู่ที่ หลายกลุ่มมีมะพร้าวด้วยนะเนี่ยและเศษที่เรามาเผาได้หมดเลย เป็นกำมันและเป็นเวชสำอางเป็นยาละพวกนี้
500
หัวหน้าคะเหมือนคนมีไฟเนาะ
มีไฟเลยนี่
ครับนี่ครับคือมันจะมี3ระดับนะไบโอนิกไบโอชาและถ่านกำมัน
อันนี้เป็นไบโอนิกหรือโอชา
อันนี้จะเป็นไบโอชาจะถึงกำมันละ
อ๋อ
แต่ถ้าไบโอชาจริงๆบางทีมันก็จะไม่ถึง
เหรอคะ
ความร้อนอยู่ประมาณ500
ตัวนี้เนาะ
ครับทีนี้เวลาเราถ่านไปตรวจเป็นที่ห้องแลบนะมันจะมีรูปูนน่ะ100 รู1,000 รูอยู่ตรงนี้ นะ
ไหนให้หนูดู หนูจะได้เวลาจะได้ไม่เสลอเวลา เนาะ เวลาไปนู่นจะได้ไม่โง่เหมือนเขา
ครับ
โอเคเนาะ
อันนี้เป็นหลอดไฟอะไรนี่
เป็นไฟเนี่ยเห็นไหมมันก็ปอธรรมดาก็แข็งนะแข็งหักได้ปกติต่อไปเราโบดต่อไปมันเป็นสื่อเหมือนเป็นเส้นทองแดงอะไรได้เลยนะ
เขาจะ ถ่านไบโอชาจาก ไม้ไผ่ไบโอชาจากกะลามะพร้าวนะครับ
จะเผาเป็นระบบดูดแก๊ส
ก็มันติด
ใช่ค่ะเห็ดถังที่กรุงเทพสั่งเป็นพันถังเลยค่ะ
นี่นะ
ใช่ค่ะส่งไปส่งที่กรุงเทพตลอดค่ะ
แล้วถังหนึ่งมันออกนานขนาดไหน
ก็ ออกมาเรื่อยๆได้เยอะอยู่นะคะ
ประมาณกี่เดือนจะประมาณกี่เดือน
สองเกือบ3 เดือนค่ะ
ศูนย์
3 เดือนถุงก็เหมือนกันไหม
ประมาณ
อาจารย์ครับ
เท่าๆกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่มาให้บริการ
ต้องใส่ถังแล้วก็ใส่ถุงด้วยนะครับ